สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมอยากฝากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับ ในคืนวันจันทร์ที่ 22 ตุลาคม ปี 2012 ที่เมืองมาเชสนีพาร์ค อิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา ท็อดและ Katrina Smith เพิ่งกลับมาถึงบ้าน หลังจากที่ทั้งสองคนได้ไปฉลองด้วยกันในวันครบรอบแต่งงาน 7 ปี พวกเขาทั้งคู่มีความสุขกันมากๆ บวกกับในวันถัดไป คาทรีนาเองก็จะได้ไปสัมภาษณ์งานเพื่อที่จะเตรียมเลื่อนขั้นในสาขาวิชาชีพของเธอต่อไป คาทรีนาเธอมีอายุ 30 ปีพอดี เธอทำงานให้กับโรงงานผลิตรถยนต์แห่งหนึ่งอยู่ในแผนกทรัพยากรมนุษย์ และเธอกำลังจะได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าในวันถัดไป โดยนิสัยส่วนตัวของเธอแล้ว เธอเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจกับทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือเรื่องความรักก็ตาม เธอเป็นคนที่จริงใจ มีความรับผิดชอบสูง มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์อีกด้วย เธอชอบออกกำลังกายและได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่ามาโดยตลอด จนได้พบกับชายคนหนึ่งที่เธอคิดว่าเธออยากจะฝากชีวิตไว้กับเขาคนนี้ นั่นก็คือท็อด สมิธ เขามีอายุ 44 ปี พวกเขาคบหาดูใจกันได้สักพัก และได้ตกลงแต่งงานกันไปในที่สุด ชีวิตคู่ของพวกเขาไม่เคยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันถึงขั้นรุนแรง มีแต่ใช้เหตุผลคุยกันทั้งสองฝ่าย เพื่อนๆของพวกเขาทั้งสองคนต่างก็ยินดีที่เห็นทั้งคู่มีความสุข และเห็นถึงความเหมาะสมกันอย่างแท้จริง ท็อดด้วยความที่เขาอายุห่างจากคาทรีนาหลายสิบปี นั่นหมายความว่าเขาเคยมีครอบครัวมาก่อนแล้ว แต่ได้เลิกรากันไป เขามีลูกติดมาด้วยถึง 3 คน และคาทรีนาเองก็ได้กลายไปเป็นแม่เลี้ยงของลูกๆเขา คาทรีนาเธอไม่เคยติดใจเรื่องลูกของท็อดเลยแม้แต่นิดเดียว แถมเธอยังช่วยเลี้ยงและดูแลเอาใจใส่เด็กๆเป็นอย่างดี ซึ่งทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าท็อดนี่แหละเป็นคนที่เหมาะสมกับเธอที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา นิสัย หรือหน้าที่การงาน เขาเองก็เป็นคนที่มีคุณสมบัติครบเลยทีเดียวครับ ซึ่งท็อดทำงานให้กับบริษัทประกันแห่งหนึ่ง และยังเป็นนักลงทุนที่มีรายได้ดีอีกด้วย วกกลับไปในช่วงเย็นของวันที่ 22 ตุลาคม หลังจากที่เธอได้ทำความสะอาดบ้าน ซักเสื้อผ้าอะไรเสร็จหมดแล้ว เธอได้หยิบโน้ตบุ๊กของท็อดขึ้นมา ก็เขียนสคริปต์นั่งซ้อมอ่าน เพื่อที่จะไปสัมภาษณ์งานในวันถัดไป เธอได้มีการเขียนอีเมลถึงหัวหน้าคนใหม่เพื่อยืนยันว่าเธอจะไปสัมภาษณ์งานในวันพรุ่งนี้นะ และทุกอย่างกำลังจะไปได้สวยเลยครับ ในเวลาต่อมา พอเธอได้ confirm เรื่องทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้ว เธอได้บอกกับท็อดว่าเดี๋ยววันนี้เธอจะไปนอนคอนโดเพื่อน เพราะเพื่อนจะไม่อยู่คอนโดคืนหนึ่งและอยากให้เธอไปช่วยอยู่บ้านให้หน่อยสักหนึ่งคืน พอเวลาผ่านไปในวันที่ 23 ตุลาคม ซึ่งมันเป็นวันสำคัญมากๆสำหรับคาทรีนาเลยครับ ทุกคนต่างคอยเป็นกำลังใจให้เธอ แถมสามีที่น่ารักยังส่งข้อความหาในคืนวันที่ 22 อีกว่า ผมขอให้คุณโชคดีในวันพรุ่งนี้ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว และผมรักคุณนะ แต่หลังจากนั้นท็อดไม่ได้ข้อความตอบกลับจากคาทรีนาอีกเลย ซึ่งแรกๆเขาไม่ได้รู้สึกอะไร แต่พอนานๆไปท็อดเริ่มมีความกังวลเพิ่มมากขึ้น เพราะปกติเธอไม่เคยเงียบหายไปนานแบบนี้ โดยที่ไม่เขียนหรือโทรมาบอกอะไรเลย ท็อดได้มีการโทรไปหาเพื่อนๆ กับน้องสาวของคาทรีนาว่าได้ยินข่าวบ้างไหม หรือรู้บ้างไหมว่าตอนนี้ภรรยาของเขาอยู่ที่ไหน เพราะเขาติดต่ออะไรเธอไม่ได้เลย และได้มีการโทรไปถามที่ทำงานของเธอแล้ว แต่ปรากฏว่าเธอไม่ได้ไปที่นั่นเลย น้องสาวของคาทรีนาถามท็อดว่าพวกเขาได้มีการทะเลาะหรือมีปัญหาอะไรกันก่อนหน้านี้หรือเปล่า ท็อดตอบกลับทันทีว่าไม่มี ทุกอย่างปกติและพวกเรามีความสุขกันเหมือนเดิม สรุปแล้วคาทรีนาตอนนี้อยู่ที่ไหนกันแน่ครับ ด้วยความที่ท็อดเริ่มอยู่นิ่งไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เขาได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจเพื่อแจ้งคนหายและขอให้ตามหาคนหายให้เขาหน่อย เพราะเขาติดต่อภรรยาไม่ได้เลย และได้ให้เจ้าหน้าที่มาที่บ้านทันทีในวันนั้น เพื่อช่วยดูความผิดปกติ ตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งได้ไปที่บ้านของท็อดและเขาได้เดินโชว์เจ้าหน้าที่บริเวณรอบๆบ้าน ตอนนั้นมันไม่ได้มีอะไรผิดสังเกตเลยครับ เจ้าหน้าที่ถามว่าคาทรีนาทำอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า นอกจากทำความสะอาดบ้านและซักผ้า ท็อดตอบว่าเธอได้ใช้โน้ตบุ๊กของเขาอยู่นะในวันนั้น เจ้าหน้าที่ท่านนี้จึงได้ขอตรวจสอบดูในโน้ตบุ๊กที่เขากล่าวถึง และพบว่ามันมีการเคลื่อนไหวจริง จากการส่งอีเมลไปหานายจ้างว่า confirm ที่จะไปสัมภาษณ์งานในวันถัดไป เจ้าหน้าที่เห็นท่าทีว่ามันเริ่มจะแปลกๆแล้ว เขาจึงได้ติดต่อประสานงานให้แผนกสืบสวนมาช่วยดูเคสนี้ทันทีครับ ตอนนั้นหน่วยสืบสวนได้เริ่มสืบหาเบาะแสตามพื้นที่โดยรอบ เพื่อหวังว่าพวกเขาอาจจะพบอะไรบางอย่างที่สามารถชี้ไปถึงตัวเธอได้ ทางครอบครัวของคาทรีนาเองได้พยายามช่วยตำรวจอีกแรง โดยมีการสร้าง Facebook ที่เกี่ยวกับคาทรีนาขึ้นมา เพื่อให้คนที่รู้เห็นข้อมูลมาแจ้งที่ Facebook นี้ พอเวลาผ่านไปได้ 2 วัน ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการปริ้นโปสเตอร์ออกมา และแชร์บนโลกออนไลน์ต่างๆ โดยมีภาพของคาทรีนาที่เขียนว่าคนหาย บวกกับช่องทางการติดต่อกลับมาหาเจ้าหน้าที่ มันจะมีอยู่คืนหนึ่งทางเจ้าหน้าที่พบรถของคาทรีนาจอดทิ้งไว้ตรงทางแยกของถนนโอบิสโป ซึ่งจะเป็นระยะทางราวๆ 3-4 กิโลเมตรจากบ้านของเธอ หลังจากที่เจ้าหน้าที่เห็นแล้วว่ามันมีรถของเธอจอดทิ้งไว้ สิ่งที่เจ้าหน้าที่คาดการไว้ก่อนหน้านั้น มันอาจจะไม่ใช่แล้วล่ะครับ เจ้าหน้าที่กลับคิดใหม่แล้วว่านี่อาจไม่ใช่การหายตัวไปอย่างธรรมดา มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นอย่างแน่นอน สิ่งที่ผิดสังเกตของรถคันนี้ก็คือ มันดูสะอาดมากจนเกินไป เหมือนเพิ่งไปล้างรถมาใหม่ๆเลยแหละครับ ทางเจ้าหน้าที่เองได้ติดต่อไปยังหน่วยพิสูจน์หลักฐานให้มาช่วยประมวลผลทางนิติเวช พอเวลาได้ผ่านไปอีก2วัน ชาวบ้านที่อาสามาช่วยสืบหาเบาะแส ได้พบกับอะไรบางอย่างที่น่าจะทำให้เคสนี้เดินหน้าไปถูกทิศทางซะแล้ว ซึ่งสิ่งที่ชาวบ้านพบก็คือ กระเป๋าเงินและโทรศัพท์มือถือของเธอ ทั้งสองอย่างนี้มันอยู่ไม่ไกลจากรถของเธอมากนัก ตอนนั้นทางเจ้าหน้าที่ได้มีการติดต่อไปอัปเดตให้ท็อดและครอบครัวของคาทรีนาได้ทราบว่าพบเบาะแสของคาทรีนาแล้ว พอท็อดและครอบครัวมาถึง ทุกคนต่างร้องไห้และโอบกอดซึ่งกันและกันอย่างโศกเศร้าเสียใจ ในวันนั้นได้มีสื่อจากบางสำนักมาทำข่าวด้วยเช่นกัน และนี่ก็เป็นภาพตอนที่ท็อดอยู่ต่อหน้าสื่อ โดยมีสีหน้าที่เสียใจและร้องไห้อย่างที่เห็นเลยครับ คดีการหายตัวไปของคาทรีนานั้น ทางตำรวจได้คาดการไว้ว่าระหว่างที่เธออยู่ที่คอนโดของเพื่อน อาจจะมีคนบุกเข้ามาปล้นชิงทรัพย์ แล้วเกิดการต่อสู้ จนทำให้เธอเสียชีวิต หรืออาจจะเป็นโรคจิตที่คอยติดตามเธอมาสักพักหนึ่ง แล้วพอรู้ว่าเธออยู่คนเดียวในเวลานั้น จึงตัดสินใจลงมือก่อเหตุในครั้งนี้ขึ้น ซึ่งเรื่องที่มีโรคจิตคอยแอบส่องเธอผ่านห้องนอนนั้น มันไม่ใช่แค่คำพูดเท่านั้นนะครับ เพราะเมื่อ2 ปีก่อนที่เธอจะหายตัวไป ได้มีคนคนหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มคนที่เธอพบเจอผ่านการเข้าโบสถ์อยู่บ่อยครั้ง ตอนนั้นคาทรีนารู้สึกว่ามีคนคนหนึ่งที่ชอบแอบมองเธออยู่ และแอบตามเธอไปในหลาย ๆ ที่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลย คนคนนั้นไม่ได้มาก้าวก่ายชีวิตของเธอแม้แต่ครั้งเดียว และเธอไม่ได้รู้สึกว่าต้องแจ้งตำรวจหรือทำอะไรตอบโต้ และได้ปล่อยให้เรื่องนี้มันผ่านไป ต่อมาวันที่ 5 ของการสืบหาเบาะแสเกี่ยวกับคาทรีนา ทางนักสืบได้ค้นพบกับความจริงบางอย่างที่ไม่มีใครรู้มาก่อน นั่นก็คือมันจะมีผู้ชายอีกคนหนึ่งที่นักสืบให้ความสนใจอยู่ เพราะชายคนนี้จะเป็นคนสำคัญที่จะบอกได้ว่าเรื่องมันเป็นมายังไง และเขาคือความลับของคาทรีนาครับ ชายคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือกิ๊กของเธอนั่นเอง และใช่ครับ เธอนั้นได้มีการนอกใจสามีของเธอระหว่างที่เธอกับสามียังมีความสุขกันตามปกติ กิ๊กของเธอมีชื่อว่ากาย กาเบรียล เขาเป็นเพื่อนร่วมงานของเธอเองครับ ซึ่งความสัมพันธ์ของพวกเขาได้เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ จนเกินเลยไปไหนต่อไหน แต่นิสัยส่วนตัวของกายแล้วตามรายงานบอกว่า เขาเคยเข้าออกคุกอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะตัวเขาเองเคยมีคดีทำร้ายร่างกายภรรยาเก่าของเขา จนทำให้เธอบอบช้ำไปทั้งตัว ในมือถือของเธอยังพบต่ออีกว่า มีข้อความจากกายส่งมาหาเธอ โดยระบุว่าเธอได้บอกกับสามีหรือยังว่าจะหย่า เพราะไม่เหลือความรู้สึกที่ดีให้กับสามีอีกต่อไปแล้ว ซึ่งข้อความเหล่านี้นักสืบได้มีการเก็บไว้ทั้งหมดเพื่อเป็นหลักฐาน ในเวลาต่อมา นักสืบได้ไปที่บริษัทของคาทรีนาเพื่อพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานของเธอ แต่จะมีเพื่อนร่วมงานผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอสนิทและคุยด้วยอยู่บ่อยๆ เธอบอกว่าคาทรีนาเคยเล่าให้ฟังว่าเหมือนเธอถูกสะกดรอยตามมาสักพักแล้วระหว่างทางที่เธอกลับบ้าน และมีข้อความส่งออกจากมือถือของเธอเขียนไปหาพ่อเลี้ยงด้วยว่า เธอรู้สึกกลัวจริงๆ เธอรู้สึกเหมือนว่ามีคนคอยตามอยู่ตลอด เธอควรจะทำยังไงดี ซึ่งเธอเคยถามพ่อเลี้ยงว่าจะทำยังไงถึงจะมีปืนสักกระบอกไว้เพื่อป้องกันตัวเอง ต่อมาทางนักสืบติดต่อไปหากายที่ตอนนี้ไม่ได้เป็นตัวละครลับอีกต่อไป ทุกคนเริ่มรู้แล้วว่าเขากับคาทรีนามีอะไรกันมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว กายเขาให้ความร่วมมือกับนักสืบเป็นอย่างดีในการให้ปากคำ และตอนนี้นักสืบกำลังสืบหาเบาะแสและพยานจากฝั่งของกายอย่างเต็มที่ ในระหว่างนั้นนักสืบไม่ได้มองแค่กายที่เป็นผู้ต้องสงสัยเพียงคนเดียว แต่ยังมีอีกคนที่เป็นคนใกล้ชิดกับคาทรีนาและเป็นคนที่คนอื่นๆไม่เคยคิดที่จะสงสัยเลย นั่นก็คือท็อดตั้งแต่ที่เรื่องราวเกิดขึ้น จนตอนนี้เวลาได้ผ่านไป2อาทิตย์กว่าๆแล้ว ตอนนั้นท็อดเองอยู่ต่อหน้าสื่อเรื่อยมาในทุกๆวัน และไม่เคยมีปฏิกิริยาอะไรที่น่าสงสัยออกมาให้เห็นเลย ทุกครั้งที่มีการพูดถึงคาทรีนาเขาจะมีน้ำตาไหลออกมาให้เห็นอยู่ตลอดเวลา นักสืบกำลังคิดอยู่ว่า จริงๆแล้วคนร้ายจะเป็นท็อดได้หรือไม่ หรือเขาเสียใจกับการจากไปของคาทรีนาจริงๆ นักสืบจึงได้เจาะลึกลงไปในการสืบหาเบาะแสของทั้งท็อดและกายครับ นักสืบได้ค้นพบความลับของท็อดบ้างแล้วนะครับ และเขาไม่ได้เป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จอย่างที่คนภายนอกได้รับรู้เลยแม้แต่นิดเดียว แถมยังเคยมีเรื่องให้ขึ้นศาลอยู่บ่อยครั้ง เพราะมีปัญหากับ partner ร่วมธุรกิจกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฉ้อโกงต่างๆนานา แต่เขาไม่ได้ถูกตัดสินว่าผิด และเขาก็ชนะในคดีต่างๆเรื่อยมา ท็อดมีปัญหาส่วนตัวอื่นๆที่ไม่สามารถบอกใครได้ และจะมีแค่คาทรีนาเท่านั้นที่เป็นคนเดียวที่รู้ ความจริงก็คือในช่วงเวลา2อาทิตย์ก่อนที่เธอจะหายตัวไปนั้น เธอได้มีการเก็บข้าวของเตรียมตัวออกจากบ้าน และมีแผนจะหย่ากันตามลำดับ แต่ด้วยความที่ท็อดไม่อยากเสียคาทรีนาไป เขาจึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้เธอกลับคืนมา โดยเสนอให้เธอไปเที่ยวด้วยกันในวันครบรอบแต่งงาน และเขามั่นใจจะมัดใจเธอให้กลับมาอยู่ด้วยกันใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง ถามว่าเจ้าหน้าที่เองรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ก็คือในรถของคาทรีนานั้นมีการ์ดวันครบรอบแต่งงานเก็บอยู่ เขาเขียนอวยพรและคำขอคืนดีต่างๆนานา ว่าอย่าจากเขาไปไหนอีกเลย ในบางประโยคที่เขาเขียนมันก็จะมีบางอย่างที่เหมือนกับคำใบ้ ว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอกลับมาอยู่กับเขา เขารักเธอจนสามารถตายแทนกันได้ และเขาไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่มีเธอ นักสืบได้ตีความเหล่านี้ไว้ก่อนว่ามันอาจจะเป็นคำขู่อะไรหรือเปล่า ที่พวกเขารู้กันเองเพียงแค่2คน ต่อมานักสืบได้ย้อนกลับไปในวันสุดท้ายก่อนที่คาทรีนาจะหายตัวไป มีรายงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่งที่เคยไปบ้านของท็อดและคาทรีนา ตำรวจท่านนั้นบอกว่าท็อดอาจจะเป็นคนสุดท้ายที่เห็นคาทรีนาก็เป็นได้ และที่สำคัญคือวันสุดท้ายที่ท็อดอยู่กับเธอ มันคือวันที่เธอขอหย่ากับเขานั่นเองครับ นักสืบได้พบอะไรอีกอย่างที่น่าตกใจอยู่พอสมควร นั่นก็คือนามสกุลที่เราคุ้นเคยมาโดยตลอดอย่างท็อดสมิธ จริงๆแล้วนั้นเขาไม่ได้ชื่อท็อดสมิธเลยครับ เขาเคยเปลี่ยนชื่อมาก่อนหน้านี้ และได้มีการปิดบังอดีตบางอย่างของเขา เพื่อไม่ให้คาทรีนารู้ ซึ่งนามสกุลเดิมของท็อดคือเรฟเรเจอร์ส่วนเหตุผลที่เขาเปลี่ยนนามสกุลก็คือในอดีตเขาเคยก่อคดีวางเพลิงบ้านตัวเองในสมัยที่เขายังเป็นวัยรุ่นในช่วงราวๆ 17-18 ปีจนก่อให้เกิดความเสียหายอย่างหนักและเคยเข้าไปอยู่ในคุกนานมากๆเมื่อหลายปีก่อนก่อนที่จะออกมาแล้วเปลี่ยนนามสกุลใหม่ในที่สุดซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ท็อดไม่เคยเอ่ยให้คาทรีนารับรู้เลยครับตามรายงานของนักสืบจริงๆแล้วท็อดเป็นคนที่ตีสองหน้าและตอนนี้ทางนักสืบเองก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเจอความลับอะไรของท็อดอีกหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆพอเจ้าหน้าที่ได้หมายค้นบ้านของท็อดอีกครั้งทางนักสืบและหน่วยพิสูจน์หลักฐานได้เดินทางไปตรวจสอบที่บ้านของเขาทันทีครับซึ่งสิ่งที่นักสืบสงสัยก็จะมีอยู่หลายจุดและได้นำไปให้ทางนิติเวชช่วยตรวจสอบอีกทีไม่ว่าจะเป็นรองเท้าพรมเสื้อผ้าทางนักสืบได้ย้อนกลับไปดู record ต่างๆตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เกิดเหตุจะสังเกตเห็นได้ว่าท็อดนั้นไม่เคยออกตามหาคาทรีนาจริงๆจังๆเลยเขามัวแต่จะอยู่หน้ากล้องเพื่อที่จะคอยร้องไห้ออกสื่อทุกๆวันแม้แต่น้องสาวของคาทรีนาเองก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าทุกๆคนต่างอยากที่จะหาคาทรีนาให้พบแต่เขากลับอยู่เฉยๆรอคนมาแจ้งข่าวเพียงเท่านั้นต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ขอโน้ตบุ๊กของเขาไปตรวจสอบดูและสิ่งที่น่าประหลาดใจก็ได้เกิดขึ้นครับจากตอนแรกที่ท็อดบอกว่าในโน้ตบุ๊กตัวนี้มันไม่มีอะไรเลยและข้อมูลต่างๆได้มีการถูกลบออกไปหมดแล้วแต่ด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้มันสามารถกู้ทุกอย่างกลับมาได้แม้ว่าข้อมูลหลายๆอย่างจะถูกลบออกไปก็ตามสิ่งที่เจ้าหน้าที่เห็นก็จะมีโฟลเดอร์อยู่3อันที่ตั้งชื่อหัวข้อว่า KS 104 12 อันนี้จะบ่งบอกถึงวันแรกที่คาทรีนาและกายได้รู้จักกันในนั้นก็จะมีข้อมูลรูปที่เขาเคยแอบถ่ายเธอกับกายครับโฟลเดอร์ที่2มันจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการเอาใบปลิวไปไว้ที่หน้ารถของเธอโดยมีข้อความที่เหยียดแถมเขียนสิ่งต่างๆที่ไม่ดีกับเธออยู่เยอะพอสมควรซึ่งมันเป็นใบปลิวที่อยู่ตรงหน้ารถของเธอทุกๆเย็นหลังจากเธอเลิกงานเธอก็จะเห็นมันทุกครั้งซึ่งใบปลิวเหล่านั้นถูกตรวจสอบและพบว่ามันเป็นการปริ้นออกจากเครื่องโน้ตบุ๊กของเขานั่นเองโฟลเดอร์สุดท้ายจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับ Super Track Stick มันจะเป็นเกี่ยวกับการสะกดรอยตามเลยครับมันเป็นเครื่อง GPS ที่คอยติดตามคนหรือรถยนต์แล้วมันจะส่งสัญญาณเตือนไปยังแผนที่โลกว่าตอนนี้คนคนนั้นที่ถูกตามอยู่ที่ไหนตามรายงานระบุว่าท็อดได้สะกดรอยตามคาทรีนาราวๆ3ปีเลยทีเดียวซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากๆแต่มันก็เริ่มต้นมาจากคาทรีนาเองที่เริ่มแอบคบหากับกายซึ่งท็อดก็รู้สึกระแคะระคายตั้งแต่นั้นมา จำกันได้ใช่ไหมครับรถของคาทรีนาที่ตำรวจได้นำไปตรวจสอบมันได้ข้อสรุปออกมาว่าใต้ท้องรถคันนั้นมันมีสายของตัวเครื่อง GPS ที่จะคอยบันทึก location และเสียงไว้แต่ยังไม่พบอุปกรณ์ติดตาม GPS เพราะได้มีการถูกเคลื่อนย้ายไปต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ใช้สเปรย์เรืองแสงฉีดไปที่หลังรถของคาทรีนา ซึ่งถ้าฉีดไปแล้วมันจะพบร่องรอยของหลักฐานที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่ถ้าใช้สเปรย์เรืองแสงนี้คราบต่างๆก็จะปรากฏขึ้นครับและในท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ได้พบกับคราบเลือดที่น่าสงสัยดังภาพนี้เลยครับต่อมาคราบเลือดที่ได้กล่าวไปมันคือคราบเลือดของคาทรีนาจริงๆสืบไปสืบมานักสืบรู้ว่าจริงๆแล้วท็อดนั่นแหละที่เป็นคนคอยสะกดรอยตามภรรยาตัวเองอยู่นานอย่างไรก็ตามมันยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาคือคนร้ายจริงๆใช่หรือเปล่าแต่ตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่มันไม่มีคนอื่นให้สงสัยอีกแล้วในส่วนของกายเองที่นักสืบได้พยายามตามหาเบาะแสอยู่นานสุดท้ายก็ไม่มีอะไรครับมีพยานเห็นเหตุการณ์หลายคนว่าในวันเกิดเหตุเขายังทำงานอยู่และไม่ใช่ฆาตกรอย่างแน่นอนในเวลาต่อมานักสืบได้ตรวจสอบเครื่องโน้ตบุ๊กของท็อดอีกทีหนึ่งครับซึ่งอุปกรณ์ GPS ติดตามนี้แสดงให้เห็นว่าในวันที่รถของคาทรีนาถูกจอดทิ้งไว้มันได้มีการสลับสับเปลี่ยนจากที่ติดตามรถกลายไปเป็นติดตามคนแทนสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อก็คือท็อดจริงๆแล้วเขาเป็นคนขับรถไปจอดทิ้งไว้แล้วได้แกะอุปกรณ์ติดตามรถคันนี้ออกและเผลอลืมปิดการใช้งานมันเลยเปิดทิ้งไว้แล้วเขาก็ดันนำไปใส่ในกระเป๋ากางเกงตัวเองหลังจากนั้นเขาได้เดินกลับบ้านไปพร้อมกับเครื่องติดตามด้วยซึ่งถ้าดูตามกล้องวงจรปิดของชาวบ้านจะเห็นได้เลยว่ามันมีคนคนหนึ่งกำลังเดินอยู่บนถนนและไม่มีใครเดินไปในทิศทางนี้มากนักในเวลานั้นบวกกับระบบติดตามที่โชว์ว่ามีการเดินไปในหมู่บ้านนี้มันเป็นช่วงเวลาเท่าไหร่และมันก็ไปตรงกับกล้องวงจรปิดของชาวบ้านที่เวลามันตรงกันพอดีนั่นทำให้เจ้าหน้าที่เริ่มมั่นใจขึ้นแล้วว่าคนร้ายที่ก่อเหตุทั้งหมดก็คือท็อดครับแต่สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมามันจะทำอะไรเขาไม่ได้เลยถ้าเจ้าหน้าที่ยังหาตัวของคาทรีนาไม่พบแต่แล้วปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นครับมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างอยู่ตรงแม่น้ำที่พวกเขากำลังตกปลากันอยู่ตอนนั้นชาวบ้านกลุ่มนี้ได้โทรไปแจ้งตำรวจและได้ให้มาที่เกิดเหตุทันทีสิ่งที่ตำรวจพบก็คือศพของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งทั้งร่างกายของหญิงสาวรายนี้นั้นได้เปื่อยไปหมดแล้วและทำให้ดูยากมากว่าศพนี้คือใครแต่หลังจากที่มีการตรวจสอบร่างของหญิงสาวรายนี้แล้วสรุปออกมาก็คือคาทรีนาครับพอทางครอบครัวของคาทรีนาได้ทราบว่าพบศพของเธอแล้วทางครอบครัวเองก็รู้สึกเสียใจสุดๆเพราะในตอนแรกที่ยังไม่พบศพพวกเขายังมีความหวังว่าจะได้นำคาทรีนากลับบ้านและคิดว่าเธอยังมีชีวิตอยู่แต่สุดท้ายแล้วมันไม่เป็นอย่างที่หวังซึ่งทางครอบครัวเองก็ได้แต่ทำใจและยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแม้จะปวดร้าวในใจมากมายก็ตามการชันสูตรศพออกมาว่ามันเป็นการฆาตกรรมและการเสียชีวิตของเธอนั้นมันรุนแรงมากๆเธอถูกโยนทิ้งลงแม่น้ำจากสะพานแห่งนี้ซึ่งเป็นการเสียชีวิตก่อนที่จะถูกทิ้งลงแม่น้ำไปอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อเหตุครั้งนี้คือไม้เบสบอลนั่นเองครับและเจ้าหน้าที่ได้พบมันที่โรงจอดรถของท็อดอีกที ระหว่างที่เรื่องราวทั้งหมดได้ไปถึงในชั้นศาลท็อดเองเขายังคงยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองอยู่ตลอดและปฏิเสธเรื่องทั้งหมดว่าเขาไม่รู้เห็นอะไรเลยและมันไม่มีหลักฐานลายนิ้วมืออยู่บนไม้เบสบอลของท็อดด้วยแต่มันจะมีเพียงแค่คราบเลือดของคาทรีนาเท่านั้นไหนจะพยานที่เห็นเหตุการณ์ก็ไม่มีและอ้างว่ากายนั่นแหละที่เป็นคนร้ายเพราะเขาเคยมีคดีในอดีตมาก่อนเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงแต่สุดท้ายเขาก็ไม่รอดครับโดยหลักฐานทุกอย่างที่ชี้ไปหาท็อดมันมากมายและสอดคล้องกันหลายอย่างจริงๆแถมอย่างที่ผมได้กล่าวไปก็คือกายมีพยานที่หนักแน่นจริงๆไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดหรือพยานปากเสียงก็ตาม ต่อมาศาลได้พิพากษาให้ท็อดจำคุกเป็นเวลาทั้งหมด 59 ปีและไม่ให้มีการอุทธรณ์ใดๆทั้งสิ้นหลังจากที่ศาลตัดสินคดีนี้แล้วทางครอบครัวของคาทรีนาเองก็ปลื้มใจกันเป็นอย่างมากที่สามารถหาคนร้ายได้และจับคนร้ายจริงๆเข้าคุกได้สักทีส่วนแรงจูงใจของเรื่องนี้น่าจะเป็นที่เขารู้ว่าเธอกำลังนอกใจและคอยสะกดรอยตามเธออยู่เรื่อยๆจนวันหนึ่งเธอได้ขอหย่าและนั่นอาจจะเป็นเหตุที่จุดชนวนเรื่องทั้งหมดขึ้นที่ทำให้เขากล้าลงมือในสิ่งที่ไม่คาดคิดได้คนบางคนมีวาสนาเพียงสร้างความทรงจำร่วมกัน แต่ไม่ได้มีวาสนาได้ใช้ชีวิตด้วยกัน สุดท้ายนี้ผมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ